สวัสดีครับพบกับเพิ่มทรัพย์นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นงานเทร้องแทงหกนะครับทำไมถึงเทร้องแทงหกนะครับ หน้าอื่นจะลินเป็นลูกปกติทั่วไปนะครับ หากขึ้นหกเมื่อไหร่ นี่นะครับ หากขึ้นหกเมื่อไหร่ เสียงกรีดจานจะมาทันที นิดนิด ได้ยินไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการเล่นนะครับ จะเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่ามีหน้าม้าก็ได้นะครับ เปิดก่อนนะครับ ชัดเจนนะครับ หนึ่งเม็ด หก หนึ่งเม็ด ได้ยินเสียงกรีดแล้ว กรีด อ่า แทงหกครับ นี่นะครับ สองเม็ดเลยนะครับ จะเล่นยังไงก็ได้นะครับ หก หกสูงนะครับ หก หรือหกสูงก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้นะครับ เตรียมกับหน้าม้าให้ดีนะครับ มีมาอีกแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับ แต่เปิดนี้น่าจะหนึ่งเม็ดนะครับ หก นี่นะครับ รอแทงหกอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เนี่ย อย่างเปิดนี้ไม่มีเสียงกรี๊ดกรี๊ดนะครับ อาจจะเล่น ห้า ห้าต่ำห้าสูง หรือจะเล่นต่ำไปเลยก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับ นี่นะครับ ห้าต่ำนะครับ ยังไงก็มานะครับ แค่บอกว่าไม่มีหกยังไงก็แทงได้ครับ มีหกหรือไม่มีหกยังไงก็แทงครับ หรือจะรอเล่นเสียงเทแล้วเสียงกรี๊ดเล่นหกหกสูงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะเล่นไม่มีเสียงอะไรเลยเล่นห้า ห้าต่ำเล่นต่ำก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ นี่นะครับ เสียงกรีดจานมาล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงหกก็ต้องมีมาแล้วครับ หมดมือเลยครับหกยังไงก็ได้นะครับ เนื้อลูกเต๋านะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ เนื้อลูกเต๋าเป็นลูกใสนะครับ ตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อใสๆตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คัดมาแบบพิเศษนะครับ คัดมาแบบสวยๆเลยนะครับ จนกว่าจะถึงมือลูกค้านะครับ สวยแบบนี้ตั้งแต่ออกจากร้านจนถึงมือลูกค้าเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ จะรับชุดนี้ไปเล่นนะครับ เล่นเองก็ได้ มีหน้าม้าก็ดีนะครับ เราจะเป็นหน้าม้าก็ได้ให้ เราจะเป็นหน้าม้าก็ได้ แล้วก็ให้อีกคนนึงเป็นเจ้าก็ได้นะครับ แล้วแต่การวางแผนของท่านนะครับ ท่านสามารถโทรเข้าสอบถามราคานะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนะครับ แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ มีตั้งแต่ สี่จุดห้า หุน ห้า หุน ห้าจุดห้า หุนนะครับ มีทั้งขาวและใสนะครับ หรือว่าจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ ทำให้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นเรื่องลูกเต๋านะครับ อย่าลืมนะครับ โทรสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ ขอบคุณครับ